สวัสดีครับท่านสมาชิก เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับผม มาพบกันก็ ช้าหน่อยนะครับ เพราะหลานน้อยขึ้นมา จากต่างจังหวัดนะครับ มาก็วิ่งเจียวจ้าวไปหมดเลยเตะเลยไม่มี ได้อัดนะครับก็เลยพาไป เที่ยวห้างกำลังซนน่ารักน่าชนนะครับนะหลานน้อย ขวบกว่าก็เลย วิ่งหน้าวิ่งหลังเลยไม่ได้ถ่ายไอ อัดคลิปให้ ลง YouTube ให้ท่านสมาชิกเลยช้าหน่อยนะครับ ก็มี สอนให้ท่านสมาชิกที่ ที่เล่นไม่เป็นนะครับที่ฮานอยก็บอกไปเรียบร้อยนะเข้ากลุ่มนะครับนะคงถูกอกถูกใจนะครับนะได้เฮกันสนั่นหวั่นไหวแล้วครับเล่นแบบไหนได้เงินได้ทองกันครับนะ ท่านสนใจก็เข้าได้นะครับห้องฮานอยเข้าฟรีนะครับห้องฮานอยนะอืม ก็สนก็ได้ทุกวันนะครับนะเล่นแบบไหนได้ทุกวัน ดีใจด้วยกับคุณน้อยนะครับนะ มีทุนนี้น้อย <laughs> ทุนนี้น้อยได้ บินไปจนถึง ได้หมื่นสองหมื่นนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแล้วนะครับ เอานี้เป็นหวยรัฐบาลนะครับนะ หลักหน่วยล่างสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับมาเสนอแบ่งปันให้ท่านสมาชิก ที่ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับที่คนที่ชอบคำนวณหวยว่างั้นเด้อเอาลองไปพิจารณาดูนะครับ ว่ามันมันจะมาตรงตามนี้ไหมถ้าชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านเพราะมีหลายอาจารย์นะครับนะที่เขาให้แม่นๆบอกว่าแม่นๆเนี่ยงวดที่แล้วก็หงายท้องหงายไส้กันเป็นแถวนะครับ <laughs> หวยแม่นๆเยอะแยะนะครับเนี่ย บางคนก็เข้าบางคนก็ไม่เข้ามันอยู่ที่สูตรนะครับอยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับ มานะครับนี่หลักหน่วยตั้งแต่งวดหนึ่งสี่มาครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะก็ถ้าท่านได้หลักสิบ สองตัว หรือสามตัวก็ยิงได้ก็สิบสองหางถ้าสามตัวก็อาจารย์ก็บอกไปแล้วหลักสิบมั่นใจแล้วครับสามตัวนะลองเอามาใส่หลักหน่วยสูตรนี้ดูนะครับเผื่อห้าหกเจ็ดหลุดนะครับแต่อาจารย์จะอาจารย์มั่นใจสูตรนี้มากกว่านะครับนะมั่นใจหนึ่งสี่หกเก้างวดนี้ตั้งแต่งวดนี้มานะครับท่านสมาชิกนะ งวด หนึ่งสี่ก็เข้าสี่หลักหน่วยนะครับ อันนี้ก็แปดหนึ่งสามหกก็เข้าแปดหลักหน่วยนะครับนี่หลักหน่วยล่างนะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัว เจ็ดศูนย์สองห้านะครับสี่เจ็ดถูกนะครับ งวดนี้ก็เจ็ดศูนย์สองห้ามาเก้าสองถูกนะครับนะ ตั้งแต่นี้มานะครับถูกนะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยแล้วก็มาเจ็ดศูนย์สองห้าก็เก้าสองถูกนะครับแล้วก็มา ห้าแปดศูนย์สามออกแปดศูนย์ถูกนะครับ สองห้าเจ็ดศูนย์ออกห้าห้าก็ถูกนะครับ งวดนี้ได้สามหกแปดหนึ่งก็ถูกนะครับออกเจ็ดสาม งวดนี้เก้าสองสี่เจ็ดก็ออกเก้าเก้าถูกนะครับแล้วก็มาถัดมานะครับแปดหนึ่งสามหกก็ออกเจ็ดหนึ่งถูกนะครับหลักหน่วยสี่ตัวกำลังดีนะครับนะไม่ไม่เยอะเกินไปนะครับ สองห้าเจ็ดศูนย์ก็ออก หกห้านะครับ เก้าสองสี่เจ็ดก็ออกเก้าเก้าถูกนะครับ สี่เจ็ดเก้าสองก็ศูนย์เก้าถูกนะครับ เจ็ดศูนย์สองห้า ก็ถูกนะครับออกสามศูนย์นะครับงวดนี้ก็ หกเก้าหนึ่งสี่ก็ออกหนึ่งหกนะครับ ต่อจากนี้มานี้เลยนะครับสองห้าเจ็ดศูนย์ก็ออกหกสองถูกนะครับ หนึ่งสี่หกเก้า ออกหนึ่งหนึ่งก็ถูกครับงวดนี้ เก้าสองสี่เจ็ดก็ถูกนะครับงวดนี้นะครับ นี่หนึ่งสี่หกเก้าหลักหน่วยนะครับนะดูแล้วมา มาลุ้นกันวันที่หนึ่งกันยานี้ครับนะ งวดนี้ออกสัญจรเห็นท่านสมาชิกบอกมานะครับบอกว่าออกที่สระบุรีนะครับนะแต่ตามตามนั้นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้อาจารย์ได้ข้อมูลมาจากสมาชิกอีกต่อหนึ่งนะที่ บอกมาบอกว่าออกที่สระบุรีนะครับออกต่างจังหวัดนะครับว่าเขาจะล้วงจะล้วงจะรับ <laughs> จะมาตรงในนี้ไหมอ่าหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยก็คือตัวเจ็ดนี่แหละคือหลักหน่วยหลักสิบคือตัวหกนะครับเข้าใจนะบางท่านยังไม่เข้าใจว่าสิบหน่วยเลยวิธีทำยังไงนี่ครับ งวดที่แล้วข้างบนออกสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองข้างล่างหกเจ็ดนะครับสามตัวครั้งที่หนึ่งก็ สี่สามหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามเก้าครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามก็เจ็ดสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สองอาจารย์จะนับเป็นหนึ่งสองสามสี่นะมันจะคำนวณทั้งง่ายนะครับไม่ใช่ว่าหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สอง ไม่ต้องแล้วครับเขาก็หมุนเหมือนเก่าแล้วครับหนึ่งสองสามสี่เลยนะครับนะจะเข้าใจภาษาหวยง่ายนะครับวิธีทำง่ายๆนะท่านสมาชิกนะ สี่ใช่ไหมครับสี่นี่คูณหกนะครับหกสี่เท่าไหร่ครับหกสี่ยี่สิบสี่เอาสี่มาตั้งตรงนี้เลยท่านสมาชิกนะเข้าใจนะอ่าอันนี้หนึ่ง สองครั้งก็หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับได้สองนะครับ อ่ามาวางนี้ ก็ถ้าคูณก็ได้สองอยู่ดีนะครับได้สองมาวางนี้เลยนะครับเอาสองตัวนี้สองมาวางนี้นะครับอันนี้ สี่หกครั้งก็ นะครับนะหกสี่หกสี่ยี่สิบสี่ก็นี่ไง ก็เอาสี่มาวางตรงนี้เลย สองหนึ่งเป็นสองเอาสองมาวางนี้แล้วก็ สี่ตำแหน่งเดียวนี่ครับ ตำแหน่งเดียวคือหลักครั้งที่สี่นะครับหลักสิบตัวนี้ครั้งที่สี่นะอันนี้หลักหน่วยอันนี้หลักร้อยนะครับครั้งที่สี่ก็เอาสี่มาวางนี้เลยท่านสมาชิก แต่อย่าลืมนะครับ นี่จำให้แม่นนะครับจำให้แม่นนะเดี๋ยวขาดไปตัวนี้ บวกอย่าลืมบวกหนึ่งคงที่ บวกหนึ่งคงที่จำให้แม่นนะเดี๋ยวทำไม่ตรงเดี๋ยวก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าไปเอาเรียงเบอร์ในเน็ตนะครับให้เอาเรียงเบอร์ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเรียงเบอร์มาตรฐานแบบนี้นะครับท่านจำยิกนะนี่ นะอย่าไปเอาตามเน็ตเด็ดขาดนะเขาจะเรียงไม่ตรงนะครับนะตามเน็ตตามอะไรนะครับนะ จะเรียงไม่ตรงบวกหนึ่งคงที่นะครับนะ อ่ามาดูนะครับ สี่บวกสองได้เท่าไหร่ครับได้หกพอได้หก หกบวกสี่ก็ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ บวกไม่ทดนะครับได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้รับได้หนึ่งนะครับพอได้หนึ่งให้ท่านบวกสามนะท่านสมาชิกนะ ให้บวกสามแล้วเป็นสี่ นะครับ คงเข้าใจนะครับตัวแทนหนึ่งคืออะไรครับอยากรู้ตัวแทนก็บวกห้านะครับบวกห้านะ อ่าเข้าใจนะภาษาหวยนะอ่านี่ได้มีความรู้ละคนไม่เคยเข้าดูก็จะได้รู้ว่าเขาคำนวณหวยยังไงท่านจะได้คำนวณหวยเป็นนะครับนะอ่า จะได้รู้ภาษาหวยเป็นนะครับ พอได้ หนึ่งบวกสามก็ได้สี่อ้าวอยากรู้ตัวแทนก็ว่าอาจารย์บอกหลายหลังครั้งละ เอาห้าตั้งไว้ในใจ หนึ่งบวกห้าได้เท่าไหร่ครับหนึ่งบวกห้าก็ได้หกนะครับ แล้วก็สี่บวกห้าได้เท่าไหร่ครับได้เก้านะครับนี่ ได้เก้ามาแล้วนี่คือหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะเออก็เป็นตัวนี้เห็นไหม นี่ครับ สอนง่ายๆบอกง่ายๆครับนี่ค่ะหนึ่งสี่ตัวแทนคือหกเก้านะครับมันจะเป็นเห็นไหมมันจะเป็นหวยตัวแทนตลอดเก้าสอง สี่เจ็ดมันจะเป็นตัวตายตัวแทนมันครับนี่นี่ครับนะก็เลยได้นี่แหละ นี่ได้ออกมาเป็นตัวนี้ หนึ่งสี่หกเก้าหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะครับนะขอให้เดินอีกกำลังเดินดีนะครับก็สิบกว่างวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดงวด อ่าขอให้เดินจากสิบแปด สิบเก้างวดก็ ดีนะครับนะก็นี่กำลังเดินนะก็ ก็ยาวพอสมควรนะครับนะสิบแปด สิบเจ็ดงวดงวดนี้งวดที่สิบแปดนะจะผ่านไหมให้ท่านลองไปคำนวณย้อนหลังดูก็ได้นะครับนะคงไม่ผิดนะแล้วไม่หลายจุดดีอาจารย์บอกได้ถ้าหลายจุด จำไว้ให้แม่นนะครับถ้าหลายจุดอาจารย์จะให้ตัวเลขเลยไม่ให้ท่านปวดหมองนะครับนะ เอ่อเอานี่จุดนี้น้อยอย่างนี้จะบอกสูตรนะครับนี่จุดนี้น้อยถึงนี่มันละน้อยจุดอย่าลืมนะครับหลักร้อยครั้งที่ สามตัวครั้งแรกนี่ครับนะคูณด้วยหกนะครับนี่หกสี่ยี่สิบหกมาวางนี้อันนี้คูณสอง สองหนึ่งเป็นสองมาวางนี้หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะแล้วก็มาหลักสิบครั้งที่สี่มันน้อยจุดนะครับหลักสิบครั้งที่สี่ก็เอาสี่มาตั้งเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบวกหนึ่งคงที่พอได้หนึ่งปุ๊บให้บวกสามได้สี่อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าหนึ่งตัวแทนก็ห้านี่ครับมาบวกนี่นะ ห้ามาบวกหนึ่งก็ได้หก ห้ามาบวกสี่ก็ได้เก้าจะเป็นตัวนี้ทันทีนะเข้าใจตามนี้นะครับนะอ่า พอได้นี่เนี่ยก็รู้ตัวหวยตัวตายอยากรู้หวยตัวตายตัวแทนให้เอาห้าไว้ในใจบวกมันตัวนี้เนี่ยนะบอกหลายครั้งนะครับนะห้าบวกหนึ่งก็ได้หกนี่ก็รู้นี่ห้าบวกสี่ ก็ได้เก้านี่ก็รู้ว่าหวยตัวตายตัวแทนนะครับ หวยตัวนี้หวยตัวตายตัวแทนมันออกเห็นไหมเนี่ย มันเอาตัวตายตัวแทนมาออกเจ็ด เจ็ดก็คือสองนะครับนี่เนี่ยนี่นี่นะครับมันก็เรียกว่าตัวตายตัวแทนนะครับนะ นี่เข้าใจนะครับนี่เดี๋ยวจับคู่ให้เลยนะครับนะอาจารย์ก็บอกไปแล้วนะครับนี่หลักสิบก็ให้ไปแล้วศูนย์แปดหก อ่าหลักหน่วยก็นี่แหละเอาศูนย์เมื่อกี้นะครับเอานำมาตั้งเลยหนึ่งสี่หกเก้านี่ครับตั้งออกมาแล้วก็ได้ ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับกลับถือว่าผิด <laughs> ใครจะกลับก็ไม่ว่านะครับเนี่ย นี่ สิบสองหางนะครับตรงๆนะนี่ นี่ครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หกหนึ่ง หกสี่ หกหก หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเก้านะครับแคปหน้าจอไว้เลยท่านจะอีกนะแต่อาจารย์จับให้ในห้อง วี ไอ พี นะทักหลังบ้านนะครับท่านให้ไปแล้วนะครับ เริ่มให้แล้วนะครับนะใครไม่ได้ทักมาก็ไม่ได้ส่งนะครับต้องทักก่อนนะครับทักมาหลังบ้านนะให้ชุดเดียวนะแต่วางให้สี่ชุด อยู่ในนี้ครับนะที่วางให้ชุดเดียวนะเน้นให้ชุดเดียวไม่ได้วางให้ชุดเดียววางสี่ชุดแต่เน้นให้ชุดเดียวแต่มีอยู่ในนี้แหละครับนะท่านจะมาจิกนะอ่าเอาจากนี้เราไปวางครับ เน้นชุดเดียวนะให้ไปซื้อลอตเตอรี่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะหยิบไว้จะ ห้าใบนะครับห้าใบนะครับ ในนี้ชุดเดียวว่าอาจารย์ซื้อได้แต่ลอตเตอรี่ครับใต้ดินเล่นไม่ได้ <laughs> ของผิดกฎหมายเล่นไม่ได้นะครับนะอาจารย์เคยสั่งสอนมาไว้ครับอาจารย์ผ่องวรรณาบอกให้ซื้อลอตเตอรี่อย่าไปเล่นหวยใต้ดินเพราะเราเป็นคนให้หวยเราครอบครูมานะครับอาจารย์ไม่ใช่นักคำนวณอย่างเดียวครับเป็นนักคำนวณแต่ครอบครูมานะครับนะบางทีเราก็คำนวณไม่ตรงเราก็ต้องใช้วิชานะครับที่ร่ำเรียนมาว่าหวยที่คำนวณให้นี่ว่ามันตรงไหมต้อง บางทีก็งวดที่แล้วก็ท่านให้มานะนิมิตฝันให้อย่างดีเลยจับปลา มีแต่ปลาช่อนแต่ไปตีผิดเองนะครับไปตีแปดเจ็ด <laughs> ไปตีจับเอา จอเจ็ดนี่แหละ <laughs> แปดเจ็ดไปซื้อลอตเตอรี่ตั้งสิบห้าใบสิบหกใบ เลยอดเลยออกหกเจ็ดนะครับนะเออ ไปออกปลานู่นข้างบนนู่นนะครับมันก็มาเหมือนกันแต่มาคู่ทาง อาจารย์จับแปดเจ็ดไง แต่ไม่ได้จับตัวนี้นะครับไปจับไอ้ไปจับลอตเตอรี่ล่างไปจับไอ้ เอ่ออะไรหนึ่งแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ดเป็นมือเป็นห้าไงถ้าว่าจับจอก็เป็นเจ็ดนะปลาก็เป็นแปดเป็นเจ็ดจับ ห้าแปดเจ็ดไปนู่นซื้อลอตเตอรี่นะครับนะ จุดงวดนี้ยังไม่ได้ฝันเลยต้อง ท่องคาถาให้ครูบาอาจารย์มาก่อนนะครับว่าในนี้จะมีเข้าไหมนะครับนะเราก็ต้อง มีอย่างอื่นช่วยด้วยนะครับท่านจะ ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในคุณด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองตลอดดีครับกดไลค์กดจอยกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งที่คนไม่ได้รู้ด้วยครับนะจะได้รู้นะแบ่งปันความรู้กันให้โชคให้ลาภกันงวดนี้เห็นไหม มั่นใจไม่มากหรอกครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นงวดนี้นะถ้าไม่มั่นใจจะไม่เขียนอย่างนี้ครับสลักชื่อด้วยนะครับนะนี่คือของอาจารย์บุญมีนะครับเรามั่นใจแค่นี้นะครับมั่นใจไม่มีเปลี่ยนนะครับมีแต่จะให้น้อยๆลงน้อยลงครับไม่มีเปลี่ยนแล้วข้างล่างนะครับจะดูสูตรแล้วก็ให้ประกอบการ ตัวเด่นล่างนะครับให้ติดตามไว้ ว่าจะตรงในนี้ไหมอ่าถ้าตรงในนี้ท่านก็แน่นอนนะครับตัวเด่นล่างนะไม่เคยผิดเลยสามตัวมาตัวสามตัวมาตัวสองสูตรแม่นมากเดี๋ยวก็ เสนอต่อไปนะครับนะคอยติดตามกดกระดิ่งปิ้งปิ้งไว้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเข้ามาแล้วอย่าเจ็บอย่าจนให้เฮงๆรวยๆสาธุสาธุสวัสดีนะครับ